สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนคลิปนี้อยู่ที่อำเภอบัวเชษนะครับบ้านโอชลันมาพามาดูระบบที่ติดตั้งให้ลูกค้าเมื่อวานนะฮะชุดปั๊มซับเมอร์ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวผอมนะฮะสามารถที่จะลงบ่อ สาม นิ้วและ สี่ นิ้วได้นะฮะใช้ สาม แผงครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์แบบ poly half cell เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เขตพื้นดินตรงนี้จะเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่นะครับหมู่บ้านแถวนี้ นะฮะนี่แผง สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ poly แต่เป็น half cell นะครับ นี่ก็ยึดโครงด้วย เสาเหล็กนะฮะแล้วก็เทปูนตรงขา นี่ control ครับผมนะฮะมาดูตอนนี้นะครับปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะตอนนี้ทำงานอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ซึ่งมันทำได้ถึงแปดร้อยกว่าวัตต์นะฮะ นี่ มิซูโยชินะฮะเก้าสิบเจ็ดโวลต์ สามพันห้าร้อย รอบนะฮะเจ็ดแอมป์ครับผมตอนนี้ ก็ลงกราวเรียบร้อยนะฮะ คือ เนี่ยตัวแผงครับผม เป็นของ Sunfree นะครับสามร้อยห้าสิบ วัตต์ Poly Half Cell นะ ดูที่ตัวปั๊มกันหน่อย ตัวนี้ลูกค้ามีอยู่หลายสระ สองสระนะครับที่จะเติมนะฮะก็สระนี้นะฮะก็เป็นอีกสระหนึ่งนะสังเกตว่าน้ำมันไม่ค่อยมีนะเพราะฉะนั้นเติมบาดาลแล้วก็สามารถที่จะเติมสระได้นะครับแต่ตอนนี้ ไล่ขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะไปเติมสระตรงที่สร้างบ้านบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ตัวนี้บ่อขนาดบ่อเล็กนะครับ นะฮะบ่อก็สี่นิ้วนะฮะสี่นิ้วเพราะฉะนั้นก็เลยเอาปั๊มตัวผอมมาติดให้ นะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะ ท่อน้ำออกตัวนี้นิ้วครึ่งนะฮะก็ตรงนี้จะมีกันน้ำไหลย้อนกลับนะครับเป็นเช็ควาล์ว นะเพราะว่าส่งขึ้นที่สูง เวลาปั๊มหยุดทำงานหรือปิดปั๊มเนี่ย น้ำจะวิ่งมากระแทกปั๊มได้นะฮะเพราะว่านู่นนะฮะ ทางที่เดินขึ้นไปมันสูงน้ำก็จะวิ่งกลับมาคืนนะครับ ดันมาคืนตรงนี้ได้นะฮะ ก็กันไว้ไม่ให้มัน มันไหลกระแทกไปที่ปั๊มนะฮะแล้วอีกอย่างก็คือว่า ให้น้ำอยู่ในท่อ อ่าไม่ต้องกลับมานะครับไม่ต้องกลับพอน้ำไม่กระแทกปั๊มแล้ว พอปิดปิดปั๊มเนี่ย น้ำ จะไหลย้อนมาก็ไม่ได้น้ำก็จะอยู่ในในท่อของใน ในเส้นในท่อที่ที่เราเดินไว้เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิด ครั้งต่อไปวันต่อไปน้ำก็จะไหลไปได้เร็วขึ้นนะครับดันกันไป ลึกห้าสิบเจ็ดเมตรนะครับหย่อนไปที่แต่น้ำอยู่ลึกมากนะครับผิวน้ำอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเมตรนะหย่อนไปที่สามสิบหกเมตรน้ำไม่ขาดนะฮะก็คือว่าใช้ได้ นะฮะ แต่ปั๊มสเปคนี้ถ้าบ่อระดับน้ำอยู่ไม่ลึกมากก็จะได้น้ำดีมากนะฮะเป็นเป็นเป็นปั๊มตัวผอมนะครับตัวผอม ก็ถ้าอยากถ้ามีบ่อใหญ่กว่านี้นะครับอยากได้น้ำแบบสองนิ้วก็ใช้รุ่นที่ใหญ่กว่านี้ใช้สี่แผงขึ้นไปนะฮะแต่อันนี้สเปคบ่อบ่อเล็กนะครับแล้วก็เกรงว่ามันจะติดถ้าใช้ปั๊มตัวใหญ่ ก็เลยเสนอออกแบบระบบตัวนี้ให้ก็ดันขึ้นได้ครับผมเดี๋ยวเราไปดู ดูข้างบน ที่เติมน้ำกันนะครับระยะห่างจากตรงนี้ถึงนู่นประมาณร้อยเกือบร้อยสี่สิบเมตรนะครับ ท่อนี่ กี่เกือบสี่สิบเส้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วนะครับ วาล์วสำหรับเติมตรงนี้ขึ้นไปใช้ ตัวบ้านอยู่นู่นอยู่ข้างบนนู่นเนี่ยเป็นเนินนะฮะตรงนี้จะเป็นเป็นแอ่งนะฮะขึ้นไปนู่นอีกเวลาจะเดินก็ต้องติดแอร์แวร์ไปเพื่อให้ส่งไปถึงเอาน้ำไปใช้ครับผมน้ำใสน้ำบาดาล นะฮะก็ ตอนนี้ก็เดินไปนี่ก่อน ข้างๆนี้จะเป็นหวายนะครับ ต้นหวาย แล้วก็รอบข้างนี้จะเป็นต้นกล้วยคือสวนนี่แบบปลูกมานานแล้วนะครับต้นไม้พืชผลเนี่ยโตหมดแล้วนะฮะแต่ว่าทางลูกค้า กำลังเริ่มที่จะมาปลูกไม้ผสมแล้วก็ผลไม้ อีกฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็จะคือทำบ้านเล็กๆกำลังจะมาอยู่นะฮะเผื่อมานอนมาพักผ่อนนะฮะก็ เจาะบาดาลไว้ให้ทางทีมบ้านหลังน้อยทาง มาติดตั้ง ปั๊มน้ำให้นะฮะ บาดาลก็เติมสระนะครับไว้รดผักรดต้นไม้แล้วก็เอาไว้ใช้ในครัวเรือนได้นะฮะ เช่นไว้ล้างจานอาบน้ำนะครับน้ำใสนะฮะ อู้อันนี้รู้สึกว่าแตก นะฮะนี่ครับผม น่าจะ ดูข้างล่างเลย นะพอดี พี่เขาบอกว่า เขาเอามีดไปโดนเมื่อกี้เขาจะตัดต้นหวายแล้วก็มีดไปป้ายโดนท่อพอดีเดี๋ยวเราไปปิดเดี๋ยวไปเปลี่ยนทิศทางน้ำให้มันลงสระตัวนี้นะฮะ พี่เขากำลังไปซื้อเขาต่อมาต่อเองนะฮะ ในส่วนนี้ทางเจ้าของบ้านเจ้าของสวนเนี่ยต้องเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับเวลามีจุดไหนโซนไหน ขาดแตกก็สามารถที่จะเปลี่ยนเองนะฮะเพราะฉะนั้นระบบนี้ก็มาเดินให้นะฮะท่อที่เดินจากจุดนี้ไปถึงตัวบ้านร้อย เกือบร้อยสี่สิบเมตรทางเจ้าของต้องซื้อเองนะฮะอันนี้ราคานี้ เจ้าของซื้อเองแล้วก็ผมเดินให้นะครับผมมีแอร์แวร์สองจุดให้ นะเดี๋ยวสลับไป ลงสระนี้กัน ก็เปิดได้เลย นะฮะพอเปิดแล้วก็ไม่ตัวนั้นก็จะปิดไว้พอดีนะฮะน้ำก็จะวิ่งมาฝั่งนี้อย่างเดียวนะฮะนี่ ลงไปแล้วนะครับ นะครับ คือน้ำดีอยู่ครับบ่อนี้นะฮะ ยางรถอุดไว้ชั่วคราวก่อนครับนะฮะไปต่อ โอเคน้ำมาแล้ว นี่คือบริเวณสวน ที่ ลูกค้าจะใช้ในการเพาะปลูกนู่นครับผมตอนนี้ก็ลง ต้นไม้ไปแล้วเริ่มลงแล้วฝั่งนี้จะเป็นแตงนะฮะฟักแตงนะฮะ ก็แนะนำให้เอา น้ำจากปั๊มเนี่ยไปรดก่อนได้เลยนะครับ ใส่ท่อ พี อี นะครับบริเวณ ที่เติมนะครับอยู่สูงจาก ปั๊มนะครับ เป็นพื้นที่ชันนะฮะเดิมตรงนี้เป็นร่องน้ำจาก ของชลประทานนะฮะ อันนี้บ้านของ ไอ้เถียงนาน้อยนะครับ อ่าอันนี้เป็นโคมไฟนะครับโซล่าเซลล์น้อยข้างบนนะแผงอยู่ด้านบนนะฮะ อันนี้ก็ให้แสงสว่างได้เหมือนกันนะครับ ก็ modern นะครับข้างหลังจะเป็นถ้าเติมน้ำถ้ามีน้ำเยอะแล้วข้างหลังก็จะเป็นอันนี้ได้เลยนะฮะ ขออนุญาตขึ้นไปดูก่อน นี่ครับ เป็นระเบียงนะฮะ น้ำก็เติมอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นี่ ข้างหน้าก็จะเป็นสวนนะครับเป็นสวนผลไม้ ไป เดี๋ยวสร้างเสร็จเดี๋ยวพามาชมอีกทีนะครับบ้านหลังนี้นะฮะลูกค้ามีความคิดว่าจะต่อเป็นตะข่ายไปเหมือนเห็นใน เฟซบุ๊ก ใน YouTube นะฮะวู้ลูกปลาเยอะแยะเลยครับ เนี่ยครับเริ่มลงแล้วลูกค้าเริ่มลงปลาแล้ว นะครับเดิมเป็น คลองแบบ ธรรมดานะครับคลองจากชลประทานก็ แต่ทีนี้พอขึ้นมาจะอยู่เนี่ยก็เอาให้เป็นประโยชน์นะฮะก็เอาไม้ไผ่สานเนี่ยไปปิดไว้นะครับแล้วก็เอาปลามาลงนะครับ กันว่าช่วงหน้าฝนปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยถ้า มันจะขึ้นไปตามท่อเนี่ยขึ้นไปชลประทานได้นะฮะ นี่ก็เอามาสานปิดไว้นะครับแล้วก็เอาปลามาเลี้ยง ก็คอยเอามาไว้กินเป็นอาหารได้เหมือนกันนะฮะ เลี้ยงไว้ดูไว้อะไรก็ได้ครับนี่เหมาะเลยนะครับระเบียงข้างหลังเป็น เป็นสระน้ำนะฮะ โมเดิร์นน้อย จะไปดู โซนของต้นไม้นะฮะ นะฮะลูกค้า เพิ่งปลูก วันนี้เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับผมมาดูระบบอีกวัน ก็เป็นแถวอยู่ เนี่ยครับส่วนนั้นก็มะม่วงกล้วยนะฮะ มะม่วงกล้วยตรงนี้ก็เป็นตรงนี้จะเป็น อันนี้น่าจะมังคุดนะฮะ นี่ครับ มังคุดไล่ไปนะฮะแล้วก็นี่เป็นโซนฝรั่งกิมจู น่าจะทั้งหมดครับนี่ฝรั่งกิมจู อ่าโซนนี้ทุเรียนและเงาะนะฮะ ทุเรียนก็เพิ่งลงไปดินรู้สึกว่าดินจะดีนะครับก่อนหน้านี้ปลูกเนี่ยครับมันสำปะหลังมาก่อนนะฮะดินสีแดงเลยนะฮะ นี่ครับก็ขึง อันนี้เป็นแนวให้เป็นแถวเป็นระเบียบ มีแกลบดำครับผมแกลบดำลูกค้าอยู่ฝั่งนู้นกองใหญ่เลย ทุเรียนครับ ก็เอาฟางมาคลุมด้วยนะครับช่วงนี้รักษาความชื้นไว้ แล้วก็นี่ต้นเงาะ นี่ครับต้นเงาะยาวไป พื้นที่ประมาณนี้ก็ถ้าเราบริหารจัดการอยู่ที่การบริหารจัดการครับในแต่ละแต่ละเจ้าของแต่ละท่านเนี่ย ก็จะแตกต่างกันไปนะฮะบริหารจัดการได้เยอะก็เยอะบริหารจัดการ น้อยก็น้อยไปนะฮะพื้นที่จะเล็กใหญ่โดยส่วนมากแล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอยู่ที่ว่าเราปลูกอะไรบ้าง นะฮะแล้วเราบริหารจัดการยังไงระบบน้ำเป็นยังไง นี่ปลูกเป็นแนวนี้ ระบบน้ำก็วิ่งไปฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็พาดท่อยาวเมนมาทางนี้ท่อเมน แล้วก็ซอยซอยเป็น เป็นซอยมาเป็นช่องเป็นช่องของการปลูกมา จะใส่น้ำหยดหรือใส่เทป น้ำพุ่งก็ก็ได้แต่ตัวนี้เทปน้ำพุ่งคงไม่เหมาะเพราะว่ามันปลูกห่างกันเทปน้ำพุ่งมัน รูมันใกล้กันนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้แนะนำลูกค้าเป็นน้ำหยดไปนะฮะชุดนี้นะครับติดตั้งอยู่ที่เริ่มที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับท่อที่เดินจากปั๊มมาถึงเติมสระเนี่ยลูกค้าซื้อเองนะครับผมมีแอร์แวร์ให้สองจุดถ้ากรณีต้องเติมลงเนินเติมขึ้นเนิน นะครับสระอยู่บนสูงกว่าบาดาลนะฮะชุดสามแผงนะครับถ้ายังไม่เจาะบาดาลนะครับก็ถ้าจะใช้ปั๊มโซล่าเซลล์ก็แนะนำบ่อสักห้านิ้วนะครับกำลังดีใช้เพื่อในภาคเกษตรเติมสระนะครับเติมขึ้นแท้ง นะครับเอามาทำเป็นระบบน้ำนะฮะเราจะได้เลือกปั๊มที่ ได้น้ำมากๆหน่อยนะครับเหมาะสมกับบาดาลหน่อยเพราะฉะนั้นการเลือกปั๊มเนี่ยก็คือเลือกจากบาดาลอันนี้บ่อสี่นิ้วบ่อเล็กนะฮะก็เลยเลือกเป็นปั๊มชุดนี้ให้ก็เติมได้เหมือนกันนะครับน้ำอาจจะไม่เต็มท่อแต่เติมได้แน่นอนนะฮะเพราะว่ามันไกลมาไกลนะฮะและปั๊ม เป็นตัวน้อยนะฮะปั๊มตัวน้อยแล้วต้องส่งขึ้นที่สูงก็ใช้แอร์แวร์สี่สิบห้าช่วยรักษาแรงดันให้มันมาถึงนะฮะอันนี้ก็เติมไปทั้งวันครับผมไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะฮะถ้าใช้ไฟฟ้าเติมทั้งวันขนาดนี้ก็กินไฟเยอะมาก รับประกันระบบให้หนึ่งปีนะครับแต่ว่าดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับสอบถามเพิ่มเติม เฟสบุ๊คแฟนเพจ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้เลยครับ โอเคครับผมนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามชมนะครับส่วนนี้เดี๋ยวพามาดูเรื่อยๆเพราะว่าบ้านลูกค้าสร้างยังไม่เสร็จนะครับกำลังจะกำลังจะทำอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ